You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go.
วันนี้มาอยู่โอ fishing นะวันนี้มาอยู่หมายธรรมชาติหรือหมายข้างทางเช่นเดิมนะครับ วันนี้ออกมาตกชิงหลิวในระยะเฮ้ยไม่บอกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปบอกตอนอยู่หน้าหน้าหน้าหมายเลย วันนี้ออกมาตกชิงหลิวนะครับ หมายธรรมชาติก็คือเป็นหมายคลองสามปทุมธานีนะครับ วันนี้ ผมมาแนะนำตัวตรงนี้ก่อน ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า วันนี้จะมีแต้มมีตัวมีกี่จำนวนครับ วันนี้หมายคือเป็นหมายอีกหมายหนึ่งที่ ผมมานั่งประจำอยู่แล้ว แล้วก็ นะหลาย ๆ ท่านก็ถามว่าปลากินดีไหมก็โอเคครับ วันนี้น้ำก็ สีโอเคนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันเลยว่า เหยื่อของผมเจ้าตัวผีกระซิบ จะทำผลงานได้เยอะหรือมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยดีกว่า เป็นการเสียเวลามานานแล้ว ไป <coughs> โอเคครับ คันที่ใช้วันนี้ ผมมีสองตัวสิ เห็นปลามันขึ้นระยะสองเจ็ดนะครับ เลยแบบก็อยากตกสองเจ็ดแต่สองเจ็ดผมตกบ่อยแล้วอะไข่ข้อดำผมตกบ่อยแล้วอะมันมีคันนึงเป็นเจ้าตัว ที ดับเบิลยู นะครับ ที ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ เป็นเวทประมาณ สี่ เอช สาม เอช นะครับ ก็คือเยอะเยอะกันสนั่นครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ย มันจะเป็นสาย สิบ ปอนด์เพราะผมไม่ได้ทำสี่ปอนด์ไว้เป็นสาย สิบ ปอนด์แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะมีสาย สี่ ปอนด์ครับ แต่วันนี้น้ำมันก็ไหลนะครับ แต่ก็ต้องลุ้นอีกทีว่ายังไง งั้นผมเลือกตกเป็น สองเจ็ดดีกว่า ให้เป็นสาย สี่ ปอนด์ครับ เหมาะสำหรับหมายธรรมชาติหน่อย <coughs> อืม โอ้หลุด โดน <laughs> มาสักที ตะเพียนนะครับ เพิ่งเริ่มกินครับ เอ้าไปเลย โอ้ยกินไม่ โดนเอาจนได้ กินอย่างนี้ไงนี่ครับ ตะเพียนอีกตัวนะ นั่งตั้งนานสองนาน มีอาการอยู่ต่อไม่มีอาการกลับครับ ครับมีอาการครับอยู่ต่อ แต้มที่สามครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง โอ๊ตฟิชชิ่ง นะครับก็ฝากเจ้าตัวเหยื่อผีกระซิบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนานๆด้วยครับก็ ครับวันนี้ก็ มีแต้มมีจำนวนครับไม่ขาดไม่เกินครับแล้วไปเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ